อิสราเอลไม่เคยโดนถล่มแบบนั้นนะตั้งแต่ก่อตั้งประเทศมา ก็เคยลองแล้วนี่คราวก่อนเนี่ยใช่ไหมแล้วเป็นยังไงอะใครเป็นคนขอหยุดยิงอิสราเอลเป็นคนขอหยุดยิงนะฮะไม่ใช่อิหร่านขอหยุดยิงขอไปซ่อมไอออนโดมก่อนเพราะมันใช้การไม่ได้แล้วทรัมป์พูดเองอะบอกว่าตอนนี้อำนาจอิทธิพลของกลุ่มล็อบบี้ยิสต์ชาวยิวหรือ IPEC เนี่ย ในอเมริกาเนี่ยลดน้อยถอยลงอย่างน่าใจหายผู้แทนบางคนเดี๋ยวนี้ออกมาประกาศตัวแล้วนะบอกผมเคยรับเงิน IPEC ต่อไปนี้ผมจะไม่รับแล้วมันกลายเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะ สถานการณ์โลกนี้มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการที่อิสราเอลเนี่ยจะมาฮึ่มฮึ่มกับอิหร่านเนี่ยเขาก็ไม่เขาไม่ได้รับการ support เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ อิสราเอลก็กระแสให้อเมริกาบุกอยู่ตลอดเวลาอเมริกาก็ยังไม่บุกสักทีอ่ะเพราะว่าถ้าบุกอิหร่านเนี่ยอิหร่านเนี่ยศักยภาพทางการทหารไม่เหมือนเวเนซุเอลาแล้วอะโอ้โหผมว่ารบกันเละเทะแน่นอนแล้วคุณกีตาร์อย่าลืมนะจีนกับรัสเซียเขาไม่ได้อยู่ไกลจากอิหร่านนะ
อิหร่านจะมีผลอะไรจากยุทธการนี้ของสหรัฐหรือเปล่าคะหลายบทวิเคราะห์ก็บอกว่าอิหร่านนี้ต้องระมัดระวังนะคะขณะเดียวกันที่นักการเมืองของอิสราเอลก็บอกว่าอิหร่านนี้ควรจะดูตัวอย่างของผู้นำเวเนซุเอลาไว้นะคะก็ดูขู่ๆเหมือนกันว่าอาจจะมีความตึงเครียดมากขึ้นนะคะแล้วก็ถูกมองด้วยบอกว่าก็อาจจะมีโมเมนตัมนะคะที่ทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอิสราเอลแล้วก็อิหร่านเกิดขึ้นมาอีกรอบค่ะกัปตันค่ะ
ในอิหร่านเองมันก็มีความเปลี่ยนแปลงเนาะ สาย คนรุ่นใหม่สายใหม่เขาก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงคือว่าคุณจะให้นักการศาสนานำหน้าแบบเดียวเนี่ยอย่างเดิมเนี่ยบางทีมันต้องปรับมันต้องเปลี่ยนถูกไหม
ค่ะ
เออมันก็มีปัญหาเยอะอะคนเขาก็ตอนนี้ก็ออกมาประท้วงกันเห็นไหมแต่ว่า หลักของอิหร่านเนี่ยมันมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันยังมีกองทัพ
ค่ะ
กองทัพอิหร่านเนี่ยเขาก็ยัง เป็นตัวกลาง ที่จะประสาน งานตรงนี้อยู่นะฮะคนข้างล่างเนี่ยส่วนหนึ่งอะมันเอาเศรษฐกิจไม่ดีคนก็มันก็ไม่พอใจถูกไหมฮะแล้วมันยังไม่มีสงครามกับอิสราเอลด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย แต่ผมว่านะ ในมุมมองของผมเนี่ย อิหร่านเนี่ยเนื่องจากยังมีกองทัพที่เขายังเป็นหลักที่ยังประชาชนยังพึ่งได้อยู่แล้วก็ยังประสาน กับฝ่าย นักการศาสนา กับฝ่าย เขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกฝ่าย secular กับฝ่าย religious นะฝ่ายการเมืองกับฝ่ายการศาสนาเนี่ยกองทัพยังเป็นตัวกลางที่เชื่อมอยู่ ตรงผมว่าตรงนี้ อิหร่านเนี่ย ก็ยังน่าพอจะประคองตัวไปได้ เพราะว่าอิหร่านนี่ไอ้ประท้วงนี่มันไม่ใช่เพิ่งเกิดมันเกิดขึ้นมาหลายทีแล้วคุณกีตาร์ถูกไหม
ค่ะ
แต่ถ้าตราบใดที่รัฐบาลกับกองทัพเขายังไม่แตกกันเนี่ยอิหร่านก็ยังไม่มีปัญหา ยกเว้นว่ามันจะมีปัจจัยภายนอก แต่ว่าก็เคยลองแล้วเนี่ยคราวก่อนเนี่ยใช่ไหม แล้วเป็นยังไงอะใครเป็นคนขอหยุดยิง อิสราเอลเป็นคนขอหยุดยิงนะฮะไม่ใช่อิหร่านขอหยุดยิงใช่ไหมขอไปซ่อมไอออนโดมก่อนเพราะมันใช้การไม่ได้แล้วอิสราเอลไม่เคยโดนขนมถล่มแบบนั้นนะตั้งแต่ก่อตั้งประเทศมาก็พอรู้และอีกอย่างหนึ่งผมแถมให้อีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้อำนาจอิทธิพลของกลุ่มล็อบบี้ยิสต์ชาวยิวหรือ AIPAC เนี่ย ในอเมริกาเนี่ยลดน้อยถอยลงอย่างน่าใจหาย คุณกีตาร์ไม่เหมือนเดิมแล้วนะทรัมป์พูดเองอ่ะบอกว่า
ค่ะ
มันเคยมีอยู่สมัยหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ย you cannot say anything bad about Israel เมื่อก่อนเนี่ยคนนักการเมืองอเมริกาเนี่ยพูดจาที่พูด สิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับอิสราเอลในหมดอนาคตแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วไง กลุ่มต่างๆเหล่านี้ถูกเปิดโปงแล้วก็ คนรุ่นใหม่เขาก็จะไม่เลือกยกตัวอย่างง่ายๆการเลือกตั้งนายก เทศมนตรี
อืม
นิวยอร์ก คุณกีตาร์ติดตามเรื่องนี้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
โซรานมอมบานีเป็นคนอินเดียด้วยนะ <laughs> เป็นคนอินเดียแล้วก็แก
ค่ะ
ในการดีเบตรอบแรกอะ ดีเบต ท้าชิงมีแอนดรูโคโมมีอะไรเงี้ย 3-4 คนพิธีกร ถามออกรายการสื่อเลยเมื่อคุณได้รับ เลือกตั้งเป็น นายกเทศมนตรีนิวยอร์กประเทศแรกที่คุณจะไปคือประเทศอะไร อิสราเอล คุณ อิสราเอลอีกคน of course the Holy Land อีกคนเอ้ยผมไปครั้งที่3แล้วครั้งนี้เดี๋ยวถ้าผมได้รับเลือกต้องไปอีกอะไร มอมบานี่คนสุดท้ายผมไม่ไปไหนทั้งนั้นผมเป็นผู้ว่านิวยอร์กผมจะอยู่นิวยอร์ก แต่ผมจะไปดูแลชาวยิว ในชุมชนชาวยิวในนิวยอร์กนี่คือหน้าที่ของผม โอ้โหพิธีกรเดือดกันใหญ่ชี้หน้าเขาจะไม่ไปอิสราเอลก็ คุณเราในฐานะคนไทยเนี่ยเราฟังเราว่าประหลาดไหมทำไมนายกเทศมนตรีนิวยอร์กจะต้องไปอิสราเอล ใช่ป่ะ เออแปลกไหมอ่ะ แล้วคุณกีตาร์รู้ไหมจอห์นอดัมนายกคนก่อนน่ะที่เป็นคนผิวดำอ่ะ
ค่ะ
ได้รับตำแหน่งแล้วเขาต้องใส่หมวกยิว
อืม
แล้วไปจูบกำแพงร้องไห้
ค่ะ
เสร็จแล้วก็บอกว่า ฉันรับใช้ท่าน รับใช้ชาวอิสราเอลในฐานะนายกเทศมนตรีนิวยอร์ก โอ้เอางั้นเลยเหรอ
อืม
คลิปมันมีนะ ไม่ใช่ AI ด้วย
ค่ะ
คุณจะปฏิเสธ คุณก็ปฏิเสธมาสิ มัน คุณกีตาร์ว่าประหลาดไหมอ่ะแล้วคนทำไมคนอเมริกาไม่ประหลาดอ่ะ ใช่ป่ะ เพราะเขาเสพแต่ข่าวไอ้เนี่ยอันในอดีตเขา อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมอ่ะเขาดูแต่ทีวีกระแสหลักถูกไหมฮะ แต่ทีนี้มันไม่ใช่แล้วไง
แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วเหรอคะกัปตัน
เปลี่ยนแล้วไง ก็ มันทำให้ แล้วมันมีบางคนน่ะ ผู้แทนบางคนเดี๋ยวนี้ออกมาประกาศตัวแล้วนะ บอกผมเคยรับเงินไอเปกต่อไปนี้ผมจะไม่รับแล้ว มันกลายเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ ทรัมป์มาพูดเองอ่ะว่าเมื่อก่อนคุณ cannot say bad thing about Israel แต่ว่ามันเปลี่ยนแล้ว about 15 years ago มันเขาเปลี่ยนแล้วตั้งแต่ประมาณ 15 ปี lobbyist ชาวยิวไม่ได้มีอิทธิพลเหมือนเมื่อก่อน นี่คือจากปากของทรัมป์เลยนะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการที่อิสราเอลเนี่ย จะมาหึ่มหึ่มเหมือนอิหร่านเนี่ยก็ ไม่เขาไม่ได้รับการ support เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ สถานการณ์โลกนี้มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะ โลกเราตอนนี้มันอยู่ในโลกของเขาเรียกว่าmultipolar system มันไม่ใช่ unipolar มันไม่ใช่อเมริกา คนเดียวคนอื่นห้ามพูดใช่ไหมมันก็จะมี จีนมีรัสเซีย นะครับ นี่
แต่คือ
ผมทิ้งท้ายนิดนึงอ่ะ
ถ้าจะเป็นสูตรอย่างที่กัปตันพูดถึงจะมีความเป็นไปได้ไหมคะคือความพยายามในการเปลี่ยนระบบ regime change โดยรูปแบบอื่นๆอาจจะไม่ใช่การบุกจากข้างนอกแต่ว่าความพยายามในการปฏิวัติคือจะประชาชนก็ตามหรือว่าจะเป็นกองกำลังอื่นๆก็ตามกองกำลังอาจจะยากนะคะแต่ว่าประชาชนตอนนี้เราก็เห็นการประท้วงรุนแรงแบบที่ได้เห็นผ่านสื่อน่ะค่ะ
อันนี้หมายถึงที่ไหนครับ
ที่อิหร่านค่ะ
อิหร่านเนี่ยมันอย่างนี้คุณกีตาร์ ผมก็บอกสูตรไปแล้วเดี๋ยวผมจะเขียนเป็นหนังสือ Revolution Made Easy
ค่ะ
หนึ่งประชาชนปฏิวัติก่อน มันก็ต้องมีปัจจัยภายในถูกไหม ถ้าปัจจัยภายในไม่พอจะสุมเพลิงปัจจัยภายนอกก็ต้องช่วยด้วย ช่วยมาตั้งนานแล้วอ่ะก็ไปเซ็นไอ้ sanction อิหร่าน sanction มากี่สิบปีแล้วอ่ะนานก่อนเวเนซุเอลาอิหร่านมันก็ยังไม่ล้มถูกไหมแต่มันก็มีผลกระทบ มันก็โดนกัดเซาะบ่อนทำลายไปเรื่อยๆ แน่นอนคนก็ไม่พอใจ พอคนไม่พอใจระดับหนึ่งก็มาลุกฮือเหมือนอย่างตอนเนี้ยปฏิวัติกี่เมืองแล้วอ่ะเห็นว่า23เมืองหรืออะไรเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
คนออกมาประท้วงกันใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บ มันก็ต้องทหารออกแล้วทีนี้ประชาชนมันยึดรัฐบาลไม่ได้อ่ะ มันก็ต้องทหารออกใช่ไหม ทหารออกแล้วในอิหร่านเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ถ้ารัฐบาลเขายังยืนอยู่กับทหารนะคุณปฏิวัติไม่ได้หรอก เอกภาพเขาพอสมควรและไอ้คนกลุ่มน้อยในอิหร่านเนี่ยมันก็มี ใช่ไหมคุณจะใช้ไอ้โมเดลแบบอัฟกานิสถานไหมล่ะ หรืออิรัก ชนเผ่าต่างๆใช่ไหมซีเรียก็มีหลายชนเผ่าชาวเคิร์ดชาวอะไรคุณก็เอาไอ้พวกนี้มารวมกัน ใช่ป่ะเหมือนซีเรียแล้วก็มีเคิร์ดมีอะไรแล้วก็มีไอซิสเดิมด้วยแล้วก็เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยจนผมขี้เกียจจำแล้วใช่ไหมมันก็เปลี่ยนชื่อไปแล้วก็ตอนหลังก็รวมกันมีเงินแล้วถ้ากลุ่มไหนพอจะเข้าตาก็เดี๋ยวเงินทองไหลมาแหละสนับสนุน กลุ่มไหนพอจะแบบเป็นดาวเด่นขึ้นมาอาวุธมาละ คุณก็เอาไอ้ตัวเนี้ยก็บุกเข้ามาอิหร่านเนี่ย ยังไม่เห็น เหตุการณ์ในลักษณะนี้นะฮะ
ค่ะ
อันสุดท้ายเลยก็คือ ในเมื่อไอ้นู่นไอ้นี่ไม่มีเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่เลย สร้างเองอย่างเช่นกลุ่มไอซิส แต่ว่าไอซิสมันไม่มีบทบาทในอิหร่านนะอิหร่านเขาเป็นชีอะห์ด้วยเขาไม่ได้เชื่อแนวนี้อยู่ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
คุณจะไปทำอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ สุดท้ายมันก็มีอยู่ทางเดียวแหละก็คืออเมริกาก็ต้องบุก อิสราเอลก็กระแสให้อเมริกาบุกอยู่ตลอดเวลาอเมริกาก็ยังไม่บุกสักทีอ่ะ เพราะว่าถ้าบุกอิหร่านเนี่ย อิหร่านเนี่ยศักยภาพทางการทหารไม่เหมือนเวเนซุเอลาแล้วอ่ะ เขาเตรียมพร้อมมาหลายสิบปีแล้วอ่ะโอ้โหผมว่ารบกัน เละเทะแน่นอนแล้วคุณกีตาร์อย่าลืมนะ
ค่ะ
จีนกับรัสเซียเขาไม่ได้อยู่ไกลจากอิหร่านนะ
ใช่
ใช่เปล่าไม่เหมือนเวเนซุเอลาเนี่ยเขาทำอะไรไม่ถนัด โอ้โหมันข้ามมหาสมุทรมัน <laughs> ไกลใช่ไหม แต่อิหร่านนี่หนังคนละม้วนนะ อเมริกากล้าบุกว่าถ้าบุกไปนานแล้วล่ะ เขาก็อยากจะบุกอยู่เหมือนกัน อย่างที่ทรัมป์บอกอ่ะทรัมป์ออกมาพูดอ่ะบอกว่า รัฐบาลอิหร่านตอนนี้กดขี่ประชาชนใช่ไหมเข่นฆ่าประชาชนตัวเองอย่าคิดว่ารัฐบาลอเมริกาจะนิ่งเฉยนะ แต่แกยังไม่ทำอะไรหรอกตอนเนี้ยแกกำลังวุ่นเรื่องแบ่งน้ำมันอยู่ใครจะได้เท่าไหร่ เสร็จปุ๊บแกก็จะไปกวาดบ้านเสร็จนะ ดูเป็นตัวอย่างนะไอ้โคลัมเบียเห็นไหม ไอ้เม็กซิโกบราซิลอะไรเงี้ย ต่อไปก็ แกก็จะไปเอากรีนแลนด์ก่อน ใช่ไหม แกก็จะร้องเพลง Greenland is my God give Greenland to me เนี่ยมันก็อย่างนี้แหละ